สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ตัวอย่างนะครับ setup ที่เพิ่งเทรดไปล่าสุด ซึ่งก็คือ USD JPY นะครับโดยคู่ USD JPY เนี่ยหรือว่าตัวที่ประกบกับ JPY เนี่ยจะเป็นคู่ที่มักจะเกิดเทรนนะครับเพราะฉะนั้นระบบที่ผมจะมาเทรด USD JPY เนี่ยก็จะเป็นระบบ Trend Following นะครับหรือก็คือเป็นการใช้กลยุทธ์ Hidden Divergence นะครับในการเข้าช่วยเทรดแล้วก็ดู EMA 200 นะครับใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับประกอบก็จะเป็นคลิปที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้เนาะเกี่ยวกับ Hidden Divergence ในส่วนของระบบเทรดก็จะไม่มีอะไรมากนะครับหลักๆก็คือเรารอให้เกิด Break of Structure นะครับตรงนี้ขึ้นไปจริงๆ ตรงนี้มีการ Break of Structure ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับทีนี้เราก็รอราคาย่อลงมาเนาะแล้วก็สังเกตนะครับว่าราคาเนี่ยอยู่เหนือ EMA 200 1 ชั่วโมงเนี่ยไปค่อนข้างมาก ซึ่งถือว่าเป็นเทรนขึ้นนะครับ ทีนี้ในการรอเข้าเทรดก็คือ ผมจะใช้ Round number ช่วยนะครับในการวางแผนเข้าเทรดซึ่งกลยุทธ์ Round number เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ผมจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับ Round number ไว้เนาะอันนี้ก็คือเป็นบริเวณ Round number นะครับซึ่งมีตัวเลขลงท้าย 000 หรือว่าที่ราคา 150.000 ตรงนี้นะครับ ก็อีกราคาหนึ่งนะครับนะก็อยู่บริเวณ 150.500 ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ในส่วนของระยะการย่อตัวนะครับสำหรับโหมด Day Trade เนี่ยก็คือเราจะเลือก Round number ที่อยู่ในช่วงระยะการย่อตัวตั้งแต่ 1,000 ถึง 2,000 จุดนะครับ วัดตั้งแต่ high ตรงนี้ลงมานะครับ Round number แรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ round number ที่2เนี่ยอยู่ที่ระยะย่ออยู่ที่ประมาณ 1,700 จุดนะครับ วัดจาก high ตรงนี้ลงมาเนาะทีนี้เราก็โฟกัส2 round number นี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าตอนที่ราคาย่อลงมาที่ round number แรกตรงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 8 โมงนะครับก็คือเวลาเนี้ยผมยังไม่ได้ดูกราฟนะครับ แต่ว่าก็มาดูอีกทีก็คือช่วงประมาณเย็นๆเนาะราคาก็เลย round number แรกตรงนี้ลงมา เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เทรดไปนะครับ ทีนี้เราก็เหลืออีกหนึ่ง round number ใช่ไหมครับที่ยังไม่ได้ใช้ทีนี้ในส่วนของวันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสเนาะทีนี้ในส่วนของวันพฤหัสเนี่ยผมก็ไปดูตารางข่าวก่อนนะครับว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่ากรณีที่มีข่าวเกี่ยวกับ USD เพราะว่าเราจะเทรดช่วง New York Session ใช่ไหมครับเราต้องเช็คตารางข่าวก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเทรดหลังข่าวนะครับเราจะไม่เข้าก่อนข่าวเนาะทีนี้หลังจากที่ราคาย่อลงมาบริเวณใกล้ round number แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเช็ค Hidden Divergence นะครับก็คือเป็นการใช้ RSI ดูตรงนี้เนาะสังเกตว่าตรงนี้ก็คือ low มีการยกสูงขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่า swing ของ RSI ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเริ่มต่ำลงแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือถือว่าเป็น hidden divergence แต่ว่าโอเคอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาย่อลงมาเนี่ยยังไง low ตรงนี้ของราคานะครับ ก็ต้องสูงกว่า low ของ RSI อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่ามันห่างกันค่อนข้างเยอะเลยเนาะถ้าเกิด RSI ลงอีกตรงนี้ก็จะกลายเป็น hidden divergence แบบชัดๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็น divergence เป็น hidden divergence อ่อนๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางข่าวเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ หรือว่าวันที่2เนาะก็คือมันจะมีข่าวช่วงประมาณ 19.30 น.นะครับ หรือประมาณทุ่มครึ่งตามเวลาไทยเนาะทีนี้เราก็รู้เวลาที่จะเกิดข่าวแล้วนะครับ ก็จะเอาไปเป็นตัวกำหนดนะครับในการวางแผนการเข้าออเดอร์โอเคครับ หลังจากที่เราเช็คตารางข่าวมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้นะครับ หรือว่าวันพฤหัสเนี่ยมีข่าวอยู่ในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอเข้าหลังทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็เช็คเวลาใน time frame 30 นาทีก่อนนะครับก็ตีเส้นเตือนไว้นะครับ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่มีข่าว อันนี้ก็ตีกรอบไว้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามเข้าก่อนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่ราคาเนี่ย sideway นะครับ มันมักจะ sideway ก่อนที่ข่าวจะออกแบบนี้นะครับ แล้วเราปะทะข่าวนะครับ อย่างที่เคยสอนก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันมีโอกาสที่จะโดน slippage เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตกรถนะครับ รอหลังข่าวอย่างเดียวเนาะ ทีนี้สิ่งที่เราทำต่อจากนั้นก็คือวาง pending order ครับอันนี้ก็คือเป็นบริเวณ round number เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าบริเวณ round number ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็คือมันจะมีอีก1 round number ฝั่งด้านบนใช่ไหมครับ TP ข้างบนนี้เนาะ ผมจะตั้ง TP ก่อนถึงแนว round number สักประมาณ 150 จุดนะครับสักประมาณ 850 ประมาณนี้ เช็คดูว่ามี demand supply มี supply ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มี FVG ใช่ไหมครับ โอเค งั้นผมลด TP ลงมาหน่อยนะครับเหลือประมาณนี้เนาะพยายามตั้ง TP ให้ถึงก่อน demand หรือว่า supply หน่อยนะครับ อย่าไปตั้งพอดีนะครับ บางทีราคาเนี่ยอาจจะ reject กลับก่อนได้มี supply บริเวณตรงนี้เนาะโอเค stop loss นะครับstop loss เนี่ยจะวางอยู่ห่างจาก round number ไปประมาณ 300 จุดเนาะ เราเข้าที่บริเวณ 150 ใช่ไหมครับผมก็จะลดลงมาก็อยู่ที่ประมาณ 149.7 นะครับ stop loss อยู่บริเวณประมาณตรงนี้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเรา set up เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็ pending order แบบนี้รอนะครับ แล้วก็รอข่าวออกแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าในทันทีนะครับ รอข่าวออกสัก 5-10 นาที หรือว่า 15 นาทีอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง อันนี้ก็คือเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับ พอมีข่าวปุ๊บ ราคาก็ดึงลงมา ผมก็รอสักครู่นะครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แล้วก็เริ่มเข้าออเดอร์ แล้วก็ปล่อยราคา run กลับไปนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้พอราคาวิ่งมาถึงบริเวณ supply ตรงนี้นะครับ ผมก็เริ่มแบ่งปิดนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย UJ เนี่ยไม่ใช่คู่หลักที่ผมเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้เก็บ RR เต็มที่เนาะ ก็จะมีการแบ่งปิดด้วยนะครับ ผมปิดไปที่บริเวณราคาตรงนี้นะครับ ประมาณ 465 ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็น RR ประมาณ 1.5 นะครับ ผมก็ปิดไปประมาณ 70-80%โดยประมาณนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วนะครับอันนี้คือผมก็ปิดแล้วก็พักผ่อนเนาะ แล้วก็เหลืออีก 20%ที่เหลือนะครับ ก็ run ไปจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ run อีกประมาณ1 session นะครับ ก็คือช่วง session เอเชียนะครับของวันนี้เนาะออเดอร์เนี้ยผมเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ run จนมาถึงเอเชียของวันนี้ แล้วก็ปิดช่วงลอนดอน ก็คืออันนี้ผมก็ปล่อย run ไปเรื่อยๆนะครับ 20%ที่เหลือ ราคาก็ sideway นะครับ อยู่บริเวณ supply sideway จนถึงเช้าเลยนะครับ ก็สังเกตว่าจนถึงช่วงประมาณบ่ายถึงบ่าย2นะครับราคาก็ sideway ไม่ไปไหนเพราะว่าวันนี้นะครับหรือว่าวันศุกร์เนี่ยมีข่าว Non-Farm Payroll ต่อนะครับช่วงค่ำเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าตัวที่ประกอบกับ USD เนี่ยน่าจะ sideway หรือว่าไม่วิ่งละผมก็ปิดไม้เคลียร์ไปหมดเลยนะครับมันจะไปไหนก็ปล่อยให้ตลาดวิ่งไปต่อนะครับก็จะไปเทรดต่อในสัปดาห์ถัดไป โอเคครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการโชว์การเข้าออเดอร์ใน MT4 นะครับที่ผมเข้าออเดอร์ไว้เนาะก็สังเกตว่าผมเข้าช่วงประมาณค่ำๆเนาะแล้วก็ปล่อยออเดอร์ run นะครับจนถึงประมาณ4ทุ่มกว่า แล้วก็ถึง supply แรกก็เริ่มแบ่งปิดออเดอร์นะครับบริเวณราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 RR นะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับก็เริ่มแบ่งปิดไปนะครับทีนี้ผมก็รอสักพักนะครับประมาณ 1 ชั่วโมงเหลือไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับพอราคาเนี่ยเริ่มไม่วิ่งเริ่มมีการ sideway ผมก็แบ่งปิดไปอีกนะครับเหลือไว้ประมาณไม่เกิน 20% ของทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น3ออเดอร์ที่ผมทยอยแบ่งปิดเนาะก็จะสังเกตว่าผมจะเหลือออเดอร์สุดท้ายไว้นะครับประมาณ 0.17 รอ run ต่อจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับทีนี้ก็คือวันที่3เนาะทีนี้พอจนถึงประมาณช่วงบ่ายนะครับราคาไม่วิ่งผมก็ปิดออเดอร์เลยนะครับไม่รอต่อเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ